สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับงวดต้นปีนะครับ 2564 นะครับ กับงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ งวดนี้นะครับผมให้วิ่ง 4 บน 4 ล่างนะครับงวด 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับวิ่งบน 4 วิ่งล่าง 4 นะครับ วันนี้ส่วนเลข 5 ตัวนะครับหวยแพรนะครับ หวยแพรเลข 5 ตัวผมวางไว้ที่ 13470 นะครับ ส่วนจะติดดับหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมก็ ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าแนวทางที่ผมวางไว้นั้นก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ 13470 นะครับวาง 3 ตัวที่ 013 014 017 034 037 047 134 137 147 347 นะครับ 2 ตัวก็มี 01 03 04 07 13 14 นะครับ 47 นะครับ ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้แถมนะครับฝ่ามืออรหันต์ของอนันตโชคนะครับให้4กับ2นะครับมาตัวนะครับของเขาดีจริงๆนะครับลองติดตามดูแล้วจะรู้นะครับ ก็งวดนี้นะครับคร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้ายังไงก็นะครับติดตามกันไว้เรื่อยๆนะครับผมเฮียไก่ขอบคุณครับสวัสดีครับ